โอ้ย นี่ทะเลแถวบ้านรถนะ
โอ้ มาจริงเลย
ทางเดินที่จะออกเดินกำลังกายกันนะคะ หลังบ้านรถนะ นี่ พาลูซี่มาด้วยจ๊ะเอ๋ บรรยากาศ แต่หญ้าเยอะไปหน่อยนะ เห็นทะเลไหมคะ เดินมาถึงตรงที่แหล่งที่รถเก็บเกาลักนะคะ โอ้โห ต้นยูคาลิปตัสที่ต้นใหญ่ๆนะคะ ที่รถถ่ายประจำนะ ตรงเนี้ยที่รถมาเก็บเกาลักอะ โดนตัดไปแล้ว โอ้ย ลาบเป็นหน้ากอง ดูนะยูคาลิปตัสต้นใหญ่มากเลย ไป มิสเตอร์เดินไปนู่นละ โอ้ยเขาตัดไปเยอะมากเลยอะ เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวมาเก็บนะเนี่ย ตอนช่วงหน้าหนาวที่รถจะเอาไปก่อไฟค่ะเนี่ยติดไฟง่ายมากเลยใหญ่ด้วย สวยด้วยค่ะ เยอะเลย เดี๋ยวรถมาเก็บ วันนี้ไม่ได้เอาอะไรมา ตั้งใจมาเดินดูเฉยๆ โอ้ย นี่เป็นแถบที่ป่าเกาลักทั้งนั้นเลยค่ะ ที่รถไม่เคยลงมานะ เพราะว่ามันเป็นป่าที่ไม่สามารถลงมาได้นะ แล้วดูดิ พอเขามาตัดแล้วอะ เนี่ยเกาลักทั้งนั้นเลย เดี๋ยวมันร่วงก่อนนะ เนี่ยเกาลักทั้งนั้นเลยนะคะ ให้มันร่วงก่อน นี่เราจะได้มาเก็บทางนี้กัน ดูดิ ไปหมดเลย เขาตัดนะ วิวสวยไหมคะ รถเคยลงไปนะตรงนั้นนะคะ นู่นแหล่งเก็บหอยแม่รถนะ อยู่นู่นนู่นนู่นเห็นไหม หินสองก้อนเนี่ยค่ะ โอ้ย นี่ทะเลแถวบ้านรถนะ สีครามสวย สุดลูกหูลูกตานะคะ นี่นะ ทางเดินเล่นนะคะ เป็นสไตล์แบบนี้นะ บ้านรถเพราะมันเป็นป่างั้นนะ แต่อากาศบริสุทธิ์นะคะ ไม่มีอะไรเลย จะสามทุ่มแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เดินมาใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ หลังจากที่เดินกันวนกันรอบบ้านเลยนะ อากาศกำลังดีค่ะ เย็นสบายๆ เกือบสี่ทุ่มค่ะ คุณปู่กับคุณย่ามาที่บ้านนะคะ แล้วก็เอาขนมปังมาให้ค่ะ เพิ่งจะทำเสร็จร้อนๆออกจากเตาเลยนะคะ มาเล่นอยู่กับหลานได้สักพักนึงค่ะ
Ahora te tengo yo. Ahora te tengo yo en el colo, eh.
Está muy,
Dios mío, cómo mira para el bote.
muy espeso es.
Sí, eso es bastante espeso.
Sí, debe de ser espeso.
No se ha hinchado nada.
No, parece que no.
Tengo.
Eh... Na, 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 na. ¡Ole! <laughs>
¿Te gusta?
Na, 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 na. Ole, chiqui. <laughs> Ya habla. Mira cómo canta. Cómo te mira, abuelo.
¿Qué? ¿Te gusta?
Na, na. Ole.
คุณปู่คุณย่ากลับไปแล้วค่ะ ก็ได้เวลาขึ้นนอนกันแล้ว แต่ว่านี่ค่ะ ลูซี่เห็นบันไดแล้วจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ปีนได้เก่งแล้วนะคะ ปีนเองได้โดยไม่ต้องกังวลอะไรมากแล้วค่ะ เพราะว่าเขาใช้เข่าปีนขึ้นไปค่ะ นะ ตอนนี้เป็นเก่งขึ้นเยอะแล้วนะ ก็โอเค เดี๋ยวคลิปนี้รถไปกันก่อนแล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจลูซี่นะคะ ขอบคุณมากๆเลย ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ